สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาแซบนัวกับครัวบ้าน Tik เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ Tik จะพาทุกคนมาทำเมนู ผัดสะตอหมูสับกุ้งสดกินด้วยกันค่ะ ไปรับชมวิธีทำพร้อมกันกับ Tik ได้เลยค่ะ Hello everyone, today I would like to present how to cook stir fried stink bean with prawn and minced pork. Let's cooking together. ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้กันก่อนค่ะ วัตถุดิบก็จะมีหมูสับ สะตอและมะนาว กุ้งสด และพริกแกงค่ะ และในส่วนผสมของพริกแกงก็จะมีกะปิ หอมแดง กระเทียม พริกขี้หนู แล้วก็พริกแดงตำรวมกันค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีการเตรียมวัตถุดิบต่างๆกันก่อนค่ะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบต่างๆเสร็จแล้ว เราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการใส่น้ำมันพืช แล้วก็ตามด้วยพริกแกงที่ตำไว้ลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ เมื่อผัดให้พริกแกงหอมดีแล้ว Tik ก็จะใส่หมูสับตามลงไปผัดให้สุกค่ะ เมื่อผัดให้หมูสุกดีแล้ว Tik ก็จะมาปรุงรสชาติค่ะ ปรุงด้วยผงปรุงรส น้ำตาลมะพร้าว ซอสหอยนางรม และน้ำปลาค่ะ หลังจากปรุงรสชาติได้เป็นที่ถูกใจแล้ว Tik ก็จะใส่กุ้งสดและสะตอลงไปผัดค่ะ ผัดแป๊บเดียว กุ้งสดและสะตอก็สุกแล้ว หลังจากนั้นก็ปิดไฟเตา และบีบน้ำมะนาวลงไป เพื่อตัดรสเค็มและชูรสของกะปิให้มีความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูผัดสะตอหมูสับกุ้งสด ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการกินสะตอ และเมนูอาหารใต้รสชาติจัดจ้านแบบนี้ ก็ลองเอาไปทำทานกันดูได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. Please subscribe. Have a nice day. Take care.